สวัสดีครับ คลิปนี้สอน การสร้าง Site ใน Dreamweaver นะครับ การสร้าง Site เพื่อที่จะจำลองเซิร์ฟเวอร์ให้กับ เครื่องของเรานะครับ สามารถที่จะ run PHP นะครับ หรือว่า run เว็บของเราได้นะครับ ทีนี้การสร้าง Site ก็จะสร้างนะครับไปที่เมนู นะครับ ด้านบนนะครับของ Dreamweaver นะครับคำว่า Site นะครับ คลิกที่ New Site นะครับ พอคลิกที่ New Site เสร็จนะครับ ตรง Site Name นะครับ Site Name Site Name ตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อนะครับ ผมอาจจะตั้งชื่อเป็น พันพันพันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ ให้เหมือนกับชื่อเว็บเราก็ได้นะครับ หรือว่าตั้งอะไรก็ได้ นะครับ ทุกครั้งที่เราลงโปรแกรมใหม่นะครับ เราต้องสร้าง Site ใหม่นะครับ Site มันจะไม่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ตรง local site นะครับโฟลเดอร์ก็ เลือกโฟลเดอร์งานของเรานะครับ ซึ่งโฟลเดอร์งานของเรานั้นจะอยู่ที่ Drive C AppServ นะฮะที่เราลง AppServ ไปนะครับสำหรับคลิปการลง AppServ ก็ให้เราไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็แล้วกันนะครับ ผมจะมีไว้อยู่นะครับการติดตั้ง แล้วก็ให้เราเลือกที่ World Wide Web นะครับ เลือกโฟลเดอร์งานของเรานะครับ แล้วก็กด select นะครับ ทีนี้ตรงเมนูด้านซ้ายมือตรงเซิร์ฟเวอร์นะครับ คลิกตรงเซิร์ฟเวอร์แล้วก็คลิกตรงเครื่องหมายบวกนะครับ ตรง server name ให้เราใส่ localhost นะครับ ปกติผมจะใช้คำนี้นะครับ localhost แล้วก็จะใช้เป็นตัวเลขก็ได้นะครับ แล้วก็ตรง connect นะครับ using นะครับ connect using ให้เราเปลี่ยนเป็น local นะครับ slash network นะครับ เพราะว่าเราใช้อยู่ในเครื่องของเราเอง เราไม่ได้ไปใช้ข้างนอกนะครับ ไม่ได้ไปใช้กับเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับ ก็ใช้ local slash network นะครับ ทีนี้ตรง server folder ก็เหมือนเดิมครับ เลือกโฟลเดอร์ของเรานะครับ ที่อยู่ใน AppServ นะครับ ตรงโฟลเดอร์ของเราเองนะครับ แล้วก็ select ไป ตรงเว็บ URL ก็ใส่ localhost ก่อนนะครับ localhost แล้วก็ slash ด้วยชื่อโฟลเดอร์ของเรา ชื่อโฟลเดอร์นะครับ ที่เราเก็บไฟล์งานของเรา แล้วก็เซฟไปนะครับ กดคลิก test หน่อยนะครับ ก็เซฟ นะครับ ไฟล์งานของเราก็จะมาอยู่ทางด้านของตรง ไฟล์นะครับ นะครับ ก็จะเป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นนะครับ เป็นสีเขียวๆ อันนี้ผมใช้ Dreamweaver CS6 นะครับ ก็ไฟล์งานทั้งหมดที่อยู่ในโฟลเดอร์ก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดสัก หนึ่งตัว นะครับผม สามารถเปิดขึ้นมาที่จะ ขึ้นมา run ได้นะครับคำว่า run นำมาแก้ไขนะครับ เวลาเรา run F12 นะครับ มันก็จะขึ้นให้ เวลาเรา run กด F12 ก็จะขึ้นให้นะครับ แบบนี้ให้นะครับ แต่ถ้าไม่สร้างไม่ขึ้นนะครับ นะครับ ถ้าไม่สร้างได้ไหมได้เหมือนกันครับ เวลาเราเลือกไฟล์งานแล้วก็แค่ไปเปิดที่โฟลเดอร์ของเรา แล้วก็คลิกเลือกเลือกเป็นหน้าเป็นหน้าเอาเลย เวลาเราอยากจะเรียก ดูหรือว่าเรียกใช้งานก็ เพียงแค่ไปที่เบราว์เซอร์นะครับ พิมพ์คำว่า localhost localhost นะครับ แล้วก็ backslash ตามด้วย ชื่อโฟลเดอร์ของเรา นะครับ เราอยาก รันหน้าไหน แล้วก็ ใส่ชื่อนั้นสมมติผมรันหน้าแรก index นะครับ แบบนี้ ก็กด enter จะรันให้นะครับ พิมพ์ชื่อ ทีนี้เราไม่อยากเสียเวลาเราก็ สร้าง Site เราจะรันหน้าไหน เราทำงานอยู่เราอยากรันดูก็ กด F12 รันได้เลย นะครับ ของ PHP จะเป็นแบบนี้ นะครับ ใน Dreamweaver นะครับ นี่คือการเขียนโปรแกรมใน Dreamweaver นะครับ การสร้าง Site เพื่อที่จะ ทดสอบแล้วก็รันนะครับ หน้าที่เรา สร้างขึ้นนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม